สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลาย วันนี้มาพบกับพวกเราพยานกลุ่มเมฆกันนะคะ
ค่ะ วันนี้พี่น้องอย่างยีหร่านจะมาแบ่งปันพยานเกี่ยวกับอะไรให้เราฟัง ก่อนอื่นขอเชิญพี่น้องแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ข้าพเจ้าพี่น้องอย่างอิหร่าน เป็นผู้ปฏิบัติเต็มเวลาอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าในอุบล มีความชื่นชมยินดีที่จะมาเป็นพยานว่าข้าพเจ้ามีการแบ่งแยกบริสุทธิ์จากฝ่ายโลกอย่างไร
การแบ่งแยกออกจากฝ่ายโลกคือเราต้องแบ่งแยกจากอะไร รบกวนพี่น้องอย่างหยานช่วยแบ่งปันให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ในสองโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ดกล่าวแก่เราว่าเจ้าทั้งหลายจงออกมาจากท่ามกลางเขาเหล่านั้นและถูกแบ่งแยกอยู่ต่างหากอย่าแปดเปื้อนด้วยสิ่งซึ่งมลทินและเราจะรับเจ้าไว้ การแบ่งแยกในที่นี้ชี้ถึงการถูกนำกลับมาและคืนดีกับพระเจ้าในความเป็นจริง ในการถูกนำกลับมาและคืนดีกับพระเจ้าในความเป็นจริงนั้นเราจำต้องถูกแบ่งแยกออกมาจากมนุษย์เรื่องราวและสิ่งของทุกอย่างที่ไม่เป็นของพระเจ้าเช่นนี้พระเจ้าจึงจะชื่นพระทัยและเป็นที่ยินดีรับไว้เป็นวิสุทธิชนที่ถูกนำกลับมาคืนดีกับพระองค์ ผลลัพธ์แรกของการที่ได้รับความรอดก็คือการถูกแบ่งแยก ซึ่งก็คือการออกไป การจากไป พระเจ้าทรงช่วยไถ่มนุษย์แล้ว พระองค์จะไม่ทรงยอมให้มนุษย์คงอยู่ในฐานะเก่าของฝ่ายโลกอีกต่อไป เราทั้งหลายต้องละทิ้งโลก เราจึงจะเป็นที่ยินดีรับไว้ของพระเจ้า เพื่อให้เราลิ้มรสความหวานชื่นของพระองค์ อาเมน
พี่น้องอย่างยี่หร่านมีประสบการณ์ในการแบ่งแยกบริสุทธิ์จากฝ่ายโลกอย่างไรบ้างคะ
ตอนข้าพเจ้าอายุ สิบแปด ปีได้ไปเรียนที่ปักกิ่ง เวลานั้นแม่ของข้าพเจ้าก็ได้รับความรอดแล้ว เราก็ได้ประกาศกิตติคุณแก่ข้าพเจ้า และได้นำพาข้าพเจ้าได้รับความรอด ในเวลานั้นแม่ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าข้าพเจ้ามีพระเยซูแล้ว และพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายก็สามารถดูแลข้าพเจ้าได้ ในเวลานั้นข้าพเจ้าก็มีความชื่นชมยินดีที่จะใช้ความอิสระของตนเองไปสู่โลกภายนอก ในช่วงมหาลัยการดำเนินชีวิตคริสตจักรของข้าพเจ้าไม่ค่อยที่จะมีการร่วมประชุม ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินดื่ม รื่นเริง เล่นโซเชียล ร้องเพลง แต่ขอพระคุณสรรเสริญพระเจ้า ข้าพเจ้ามีมารดาที่รักพระเจ้าและได้อธิษฐานเผื่อข้าพเจ้า และได้ยุดฉวยทุกโอกาสในช่วงปิดเทอมที่จะนำพาข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมพิเศษในแต่ละท้องที่เพื่อให้ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้า แม้ข้าพเจ้าจะเชื่อพระเยซูและเพื่อนๆก็รู้ด้วย แต่การก่อรูปทางภายในของข้าพเจ้าก็ยังเป็นฝ่ายโลก เมื่อข้าพเจ้าใกล้จะจบมหาวิทยาลัย แม่ของข้าพเจ้าได้แนะนำให้ข้าพเจ้าเข้าสู่ศูนย์ฝึกฝนเต็มเวลา เวลานั้นข้าพเจ้าตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าได้อธิษฐานกับพระเจ้าแล้ว แต่ข้าพเจ้ายังรักโลก รอให้ข้าพเจ้าพร้อมก่อน แล้วค่อยไปฝึกฝน ถ้อยคำเช่นนี้ทำให้ข้าพเจ้าเสียเปล่าไปในโลกนี้เป็นเวลาห้าปี ชีวิตภายในข้าพเจ้ารับรู้ได้ว่าข้าพเจ้าตรงข้ามกับโลกนี้ อย่างเช่นท่ามกลางผู้คนมักจะหลอกลวงซึ่งกัน และใช้วิธีการต่างๆเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว ถ้าหากข้าพเจ้าไม่ทำอย่างนี้ พวกเขาก็คงจะคิดว่าข้าพเจ้าไม่มีสติปัญญาและไร้เดียงสา แต่เรื่องนี้กลับเป็นพยานได้ว่าโลกนี้ไม่สามารถให้ข้าพเจ้าอิ่มหนำ แม้จะทุ่มเทกำลังมากมายไปกับฝ่ายโลกก็ไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆ แต่สรรเสริญองค์ผู้เป็นเจ้า ในบทเพลงสรรเสริญบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบหก เนื้อหนังและจิตของข้าพเจ้าเมื่อยล้าไป แต่พระเจ้าทรงเป็นศิลาแห่งใจของข้าพเจ้า และเป็นส่วนมรดกของข้าพเจ้านิรันดร์ ฮาเลลูยา ข้าพเจ้ากลับใจรักล้ำค่าองค์ผู้เป็นเจ้า ดำเนินชีวิตคริสตจักรอย่างปกติ ค่อยๆถูกแบ่งแยกออกจากฝ่ายโลก พระเจ้ายังทรงให้ข้าพเจ้าจบการฝึกฝนในสองปี และยังได้ปรนนิบัติอยู่ที่นี่ ไม่หันกลับไปอีก
อยากให้พี่น้องอย่างอิหร่านช่วยหนุนใจให้กับผู้แรกเชื่อทั้งหลายหน่อยค่ะ
พี่น้องผู้แรกเชื่อทั้งหลาย ขอให้ท่านเป็นผู้ที่ฉลาดกว่าข้าพเจ้า ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ออกจากฝ่ายโลกโดยเร็ว ท่านจะเห็นการอวยพระพรของพระเจ้าอย่างแน่นอน พระองค์จะทรงนำทางที่สั้นที่สุด และเหมาะสมกับความต้องการของเรา ให้ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความหมาย พี่น้องทั้งหลาย ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์โลกนี้แล้ว เราต้องถูกแบ่งแยกออกจากฝ่ายโลกกลับสู่พระเจ้า อาเมน ฮาเลลูยา
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพี่น้องอย่างยีหลานด้วยนะคะ ที่มาแบ่งปันพยานให้กับเราในวันนี้ และครั้งถัดไปจะเป็นพี่น้องท่านใดมาเป็นพยานให้กับเราฟังอีก ต้องรอติดตามรับชมพยานกลุ่มเมฆในสัปดาห์หน้านะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ